สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวหมาดำนะครับครอบครัวหมาดำทำอะไรก็เนี่ย ทำเครื่องถักตะข่าย สู้ชีวิตตราหมาดำนะครับรวมทั้ง ตะข่ายเหล็กถักสู้ชีวิตตราหมาดำที่ ขายดีตอนนี้นะครับที่ส่งออกทั่วประเทศและพร้อมกันนั้นก็มีสมาชิก ครอบครัวหมาดำอยู่ทั่วประเทศนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ห้า พฤษภาคมนะครับท่านใดก็วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนของหลายๆท่านนะครับ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่อะไรท่านใดไม่ได้ ทำงานทำโอทีก็ หรือท่านใดที่ได้นอนพักอยู่ที่บ้านก็ดีใจด้วยเด้อ <laughs> ก็เปิดดูหมาดำนะครับ มามองหา อาชีพงานดีๆมองหา <coughs> ธุรกิจ นายของตัวเองทำที่บ้านนะครับทำที่บ้านที่เรือนของเรานะครับหลายคนก็ลาออกจากงานประจำมา ลงเครื่องของหมาดำนะครับลงเครื่องถัก สู้ชีวิตเนี่ยถักตาข่ายแบบนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมแบบนี้นะครับนะเนี่ย นี่ก็ผู้จัดการโรงงานก็ถัก ถักเองเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นตา <coughs> หนึ่งเซนนะครับลวดสองมิล ตาหนึ่งเซนลวดสองมิลอันนี้เอาไปทำอะไรผมหยิบไป ขายเขาบอก
ไอ ไปทำล้อมปลาในบ่อบัวพี่ไปล้อมปลากันออก
บ่อบัว
ใช่ในบ่อบัว
บ่อบัวดินเหรอ
ใช่ไม่ให้ไม่ให้ปลามากินใบบัว
อ๋อ อันนี้ก็ส่ง ที่ที่ทำอยู่ข้างหลังนี้นะครับนะก็เป็นตาข่าย ตาข่ายเหล็กถักสู้ชีวิตราหมาดำตาหนึ่งเซนนะครับเพื่อนๆนะ เป็นตาเล็กที่สุดของหมาดำเลยนะครับหมาดำทำตาเล็กที่สุดนี้ก็ลวดสองมิลขนาดช่องตาหนึ่งเซนนะครับ ถามว่าเอ้าเล็กขนาดนี้ เอาไปใช้ทำอะไร ลูกค้าท่านนี้อยู่ที่อำเภอศรีดาจังหวัดขอนแก่นนะครับเอาไปทำ ล้อมล้อมสระบัวนะครับไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ปลาเข้าไปกินบัวเหรอ
ครับใช่ ไม่ให้ปลาเข้าไปกัดใบบัว
ปลาอะไรว่ากินบัว
ไม่รู้เหมือนกัน น่าปลานิลเปล่า
<laughs> ก็ ก็ถามลูกค้านะครับว่าคุณซื้อตาข่ายเนี่ยไปทำ เครื่องเท่าไหร่ครับเครื่อง แสนเจ็ดหมื่นครับแสนเจ็ดหมื่น ก็แสนเจ็ดหมื่นนี้ได้อะไรก็ได้ทั้งเครื่องแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ทำงานได้นะครับส่วนงานก็มีรองรับอยู่แล้วนะครับ งานก็มีให้ทำอยู่แล้วนะครับรวมทั้ง มีผู้จัดการสอนผมก็ไปสอนด้วยนะครับเรื่องของการตลาดอะไรแบบนี้นี่ก็วันนี้ก็วันหยุดที่จริงเราก็ต้องหยุดไป หยุดไปเที่ยวไปรีแลกซ์นะครับพาน้องๆไปพักผ่อน ไปอาบน้ำแร่แช่น้ำตกอะไรแบบนี้แหละแต่ว่าเราก็ไม่ไปนะครับเนื่องจากว่า ลูกค้าก็ สั่งตาข่ายมาเราก็จำเป็นต้องผลิตให้นะครับเพื่อ ลูกน้องก็หยุดหมดไง วันนี้วันอาทิตย์ลูกน้องหยุดนะครับผู้จัดการโรงงานก็เลยมาทำเองเลยหน้าอย่างนี้ครับผู้จัดการโรงงานสภาพนี้
หน้าเหมือนโจร
ผู้ผู้จัดการโรงงานทำเครื่องนะครับ แต่วันนี้จำเป็นที่จะต้องมาถักตาข่ายส่งให้กับลูกค้านะครับ เนื่องจากว่า เปิดตัวออกมาก็หลายเดือนแล้วนะครับหน้าตาหนึ่งเซน ก็ขายดีขายดีเลยนะครับ ลูกค้าก็สั่งกันมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตาหนึ่งเซนนี้ตอนนี้ตารางเมตรละสามร้อยห้าสิบนะครับ แต่หลังจากออเดอร์นี้แล้วขึ้นราคาแล้วนะครับสี่ร้อย <laughs> ตารางเมตรละสี่ร้อยนะครับ ก็ยังมีคนซื้ออีกนะครับ ผมก็คือมันคุ้มนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับช่องตาหนึ่งเซนเนี่ย มัน ก็ไม่รู้สิคนคนที่ คนที่เขาต้องการใช้อ่ะเขาก็สั่งแล้วสั่งเยอะด้วยนะสิบสิบม้วนนะครับนะนี่สิบม้วนเลยสั่งความความกว้างเจ็ดสิบเซนยาวสิบเมตรนะครับ ก็สั่งมาสิบม้วนก็ตกไปหลาย ตกไปหลายหมื่นอยู่นะครับนะเนี่ยถ้าใครเอาเครื่องไปถักนะ ก็จะได้งานแบบนี้นะครับ ใครที่สั่งเครื่องมาเนี่ย ก็จะมีงานให้ทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าตาข่ายหมาดำเนี่ยตอนนี้เป็นที่รู้จักของ อ่าผู้ที่ใช้ตาข่ายเนี่ย ทั่วประเทศนะครับ แต่นะครับก็ยังมีคนที่ยังไม่รู้ก็มีอีกนะครับ เพราะว่าอะไรคนไทยเราก็ตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนาะจะให้รู้ทุกคนก็คงไม่ ไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ หลายท่านนะครับ อย่างเช่นฟาร์มไก่อะไรเงี้ยเขาเขามาเพิ่งเห็นทีหลัง แต่ว่าไปซื้อที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยนะก็ไปซื้อของที่อื่น ผมก็ไม่รู้ว่าได้ลวดคุณภาพไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้ถามนะครับ แต่พอมารู้ราคาของผม รู้คุณภาพลวดของผม รู้การทำงานรู้เอ่อ รู้ว่ามาตรฐานการบริการอะไรอย่างเงี้ยของมาดำหูเสียดายใหญ่เลย <laughs> ถ้าเขาเห็นก่อนหน้านี้เขาก็จะซื้อของมาดำแต่นะครับเขาก็ยังซื้อไม่ทั้งหมดก็จะสั่งมาดำมาด้วยนะครับนะเพราะว่าอะไรมาดำเนี่ยมีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะครับ อยู่ทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับนะไม่ว่าท่านจะใช้ตาเท่าไหร่ มีให้หมดเลยนะครับ มีให้เลือกตั้งเจ็ดไซส์เจ็ดขนาดนะครับ ตั้งแต่หนึ่งเซนสองเซน อ่าหนึ่งนิ้ว นิ้วครึ่งสองนิ้วสามและสี่นิ้วเจ็ดไซส์แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเจ็ดไซส์แบบนี้เจ็ดไซส์เจ็ดขนาดเลยนะครับนะ แล้วก็ของเราก็ขายได้ทุกไซส์ทุกขนาด สมาชิกบางท่านก็ถักกันแบบตาเปียกตาแฉะกันไปเลยทีเดียว <laughs> ถักส่งให้กับลูกค้านะครับนะ <coughs> อย่างเช่นตาสองเซนตอนนี้ก็คุณตั้มก็ถักอยู่ที่ เอ่อ อุบลนะครับ อยู่อำเภอเมืองอุบลก็ส่งงานไปให้ ราคางานก็แสนสี่นะครับ ราคาราคาราคายอดขายแสนสี่หมื่นสี่พัน ก็ส่งให้ถักให้ส่งลวดส่งอะไรให้ไปถักนะครับ ก็คือซื้อเครื่องของหมาดำไปนี่แหละ ผมก็ ส่งงานให้นะครับ ส่งงานก็ลูกค้าเป็นนายกอยู่ อยู่ยะลานะครับภาคใต้นะครับภาคใต้ยังไม่มีเครื่อง มีอยู่ที่หาดใหญ่เครื่องเดียวนะครับ หมาดำ แล้วทีนี้อยู่ภาคใต้เนี่ย เนื่องจากว่า ไม่มีตาช่องตาขนาดนะครับกำไร กำไรเกือบครึ่งสำหรับท่านที่ลงเครื่องแล้วก็ได้นี้ขายนะครับ นายกก็สั่งมาตาห่างสองเซนผมก็ส่งงานงานไปถักเนี้ยบริษัทเราก็ช่วยแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่บริษัทช่วยอย่างเดียว ก็สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของเรานะครับก็เราจะมีกลุ่มของเราไปให้กับสมาชิกของผมถักนะครับก็ได้ยอดไปก็แสนสี่กว่าส่งงานให้กันแบบนี้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะลูกค้าจะซื้อที่ ทำงานอาทิตย์เดียวนะครับเจ็ดวัน <laughs> เจ็ดวันที่จังหวัดใดนะอยู่ที่อำเภอใดตำบลใดหมู่บ้านใดต้องการใช้ เราก็โทรไปเห็นไปเจอที่ใดอย่างเงี้ยเขาสมาชิกท่านนั้นก็จะส่งงานให้ยกเว้นลูกค้าบอกว่าจะซื้อจากคุณนี่แหละผมพอใจคุณซื้อจากคุณอะไรเงี้ยนะครับนะเราจะส่งงานให้กันแบบนี้เพราะฉะนั้นตาข่ายเหล็กถักสู้ชีวิตตราหมาดำเนี่ยจึงขายดีนะครับเป็นที่รู้จักเร็วเพราะว่าเราก็ซื่อสัตย์กับงานของเราด้วยนะครับซื่อสัตย์กับลูกค้า นะครับเราส่งให้จริงถักจริงส่งจริงแล้วก็ใช้ของดีจริงแบบนี้นะครับนะตอนนี้ก็เป็นตาหนึ่งเซนที่ถักอยู่นะครับส่วนที่ตาสองเซนก็ถักอยู่ตอนนี้ก็กำไรก็เกือบครึ่งนะครับนะ ถ้าหักค่าขนส่งไปภาคใต้แล้วอะไรแล้วไปจังหวัดยะลาแล้วก็เหลือนะครับเหลือๆเลยทำงานอาทิตย์เดียว รับงานเดียวก็พอแล้วนะครับห้าหกหมื่น <laughs> งานเดียวทำอาทิตย์เดียวได้ห้าหกหมื่นนะครับอันนี้คือหักหักต้นทุนทั้งหมดแล้วนะค่าลวดค่าขนส่งค่าอะไรแล้วได้ห้าหกหมื่นนะครับห้าหมื่นกว่านี่แหละประมาณหกหมื่นนะครับถ้าพอเราช่วยค่าขนส่งเขาด้วยเพราะว่ามันอยู่ไกลนู่นอยู่ถึงจังหวัดยะลาภาคใต้ของพี่น้อง พี่น้องมุสลิมนะครับก็สั่งเข้ามานะครับเป็นนายกที่นู่นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับนะก็เอาไปล้อมสระบัวแล้วก็จะมี ออเดอร์เพิ่มมาอีกนะครับมีงานเพิ่มมาอีกก็จะเป็นตาสามหรือสี่นิ้วนี่แหละนะครับแต่ว่าเราถักตัวนี้ส่งไปให้เขาก่อนนะครับไปดูงานก่อน <coughs> เขาก็ เขาก็เสียดายนะครับถ้าไปซื้อที่อื่นก่อนแต่พอไม่เห็นของมาดำมารู้มารู้มาตรฐานลวดมารู้ราคา สินค้าของเรามารู้ว่าเราทำเองเป็น handmade อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่างานทำมือเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับนะ ตาสามนิ้วสูงเมตรแปดสิบ เมตรละเท่าไหร่ครับ สามนิ้ว ก็คือ ตาสามนิ้วลวดมันจะถักได้อยู่ที่ประมาณสามมิลนะครับ ตาสามนิ้ว สองจุดหก มิลไปเลยนะครับ ก็ตารางเมตรละหกสิบห้าบาทเองนะครับ ตารางเมตรละหกสิบห้าบาทเริ่มต้นหกสิบห้าบาทนะครับตาสามนิ้วเนี่ยถูกมากเลยนะครับนะ ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้ว <laughs> ถูกก็ ถูกก็คงจะเป็นอีกคุณภาพหนึ่งอีกเกรดหนึ่งนะครับนะแต่ของหมาดำนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดใดอำเภอใดตำบลใดที่ลงเครื่องของหมาดำใช้ลวดมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะครับโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมอกนะครับมีใบเซอร์รับรองตรวจสอบคุณภาพมี ไอ เอส โอ ตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สั่งซื้อตาข่ายของหมาดำไปนะครับก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเราใช้ของดี ให้กับท่านอย่างแน่นอนตรวจสอบได้เลยนะครับเป็นลวดเกรด เอ ไม่ขึ้นสนิมนะครับไม่กินสนิมอายุการใช้งานยาวๆไปเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไปเลยนะครับนะใช้ยันลูกบวชเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ นะก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมหลายๆท่านนะครับก็ ถ้าสนใจอาชีพที่ทำอยู่กับบ้านนะครับแม้แต่วันหยุดก็ยังไม่ได้หยุดนะครับมีสมาชิกของผมหลายท่านนะครับบอกว่า เอ่อถ้าอยากให้สามีอยู่บ้านให้ลงเครื่องถักตะข่ายสู้ชีวิตตราหมาดำ <laughs> ของหมาดำไปนะครับสามีไม่ได้ไปไหนเลยครับมันถักตะข่ายทั้งวันเลยอยู่ในบ้าน <laughs> อยู่ใน